สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทุกทุกท่านเบิดสุหม่องสุบ่อนครับผม มื้อนี้พ่อใหญ่ชายพาเลาะ ก็บ่ได้ไปไสดอกพี่น้อง ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆครับผม เพราะว่า ช่องเก่าของพ่อใหญ่ชายโดนแฮ็กข้อมูลไปครับผม ขออภัยพี่น้องที่บ่ได้ตอบคอมเมนต์ บ่ได้ตอบคอมเมนต์ FC ช่องเก่าของพ่อใหญ่ชายก็ยังอยู่ แต่ว่าไปไสบ่ได้ พ่อใหญ่ชายเข้าบ่ได้ครับผม ก็พยายามแก้ไขอยู่ แต่ว่าจักสิได้หรือบ่ได้ก็บ่ฮู้ครับผม มื้อนี้ก็เลยสิมา พาแม่แป้งมาเปิดโตช่องใหม่ ช่องใหม่เขาเนาะแม่แป้งเนาะ
แม่น เปิดช่องใหม่
พ่อใหญ่ชายพาเลาะคือเก่าก่อนละ แต่ว่าวงเล็บว่าใหม่ พ่อใหญ่ชายพาเลาะใหม่ แต่ว่ามื้อนี้ท่านเลาะ ฝากพี่น้องเพื่อนๆเก่าๆล่ะครับผม ที่เคยเข้ามาติดตามพ่อใหญ่ชายก็ กดติดตามใหม่ครับผม กดติดตามใหม่ เอาใหม่บาดนี้ เอาใหม่ พวกแฮกเกอร์มันเก่ง แฮกช่องพ่อใหญ่ชายไปเบิดเอาโลด พ่อใหญ่ชายแก้คืนจั่งใดก็เอาบ่ได้ครับผม เสียใจอยู่พี่น้อง ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆที่บ่ได้ตอบคอมเมนต์ครับผม ฮักเบิดทุกคน คิดฮอดคิดถึงเบิดสู่ผู้สู่คนครับผม แต่ว่าเข้าบ่ได้ อยากเข้าแต่ว่าเข้าบ่ได้ครับผม แม่แป้งลาวก็เสียใจ มื้อนั้นก็ไปเฮ็ดเนาะ
ไปเฮ็ดมันบ่ได้เฮ็ดได้
มื้อนั้นพากันไปเฮ็ด
ไปละสองรอบไป
ไปเฮ็ด พากันไปเฮ็ด เจ้าของแก้ไขเอง บัดก็ไปให้ร้านเขาเฮ็ดให้ สุดท้ายก็บ่ได้ครับผม ก็เสียใจอยู่พี่น้อง ก็ฝากพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเด้อ รู้ตนสงสารพ่อใหญ่ชายนะครับผม ก็สิพยายามเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังคือเก่าหั่นละ พ่อใหญ่ชายพาเลาะ คนเก่าผู้เก่าก็สิเฮ็ดแบบเก่าครับผม ก็ หลังจากนี้ต่อไปก็สิพยายามเฮ็ดคลิปที่ดีๆ มีประโยชน์ ให้พี่น้องได้รับชมได้ติดตามครับผม ก็ฝากพี่น้องเด้อครับเด้อ รู้ตนพ่อใหญ่ชายนะครับผม เฮ็ดจั่งใดช่องเก่ามันหาย ช่องเก่ามันโบยบิน ก็ต้องสร้างช่องใหม่ครับผม คนมันมัก ใจมัก คิดฮอดเพื่อนๆเบิดสู่ผู้สู่คนครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง เว้าไปหลายก็ เบิดความเว้าคือเก่าหั่นละ เบิดความเว้าคือว่าล่ะครับผม จั่งใดก็ฝากกดติดตามให้พ่อใหญ่ชายใหม่เด้อครับเด้อ ฝากกดติดตามใหม่ ฝากกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ให้หลายๆ กดกระดิ่ง กดติดตามให้หลายๆครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สิมาบอกกล่าวพี่น้องส่ำนี้ครับผม ขอให้พี่น้องทุกคนอยู่ดีมีแฮงครับผม พ่อใหญ่ชายก็อยู่ดีมีแฮงอยู่ดอก แต่ว่าช่องหายไปแล้วครับผม ก็สิพยายามเฮ็ดใหม่ให้มันดีที่สุดครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า